เอาไงเอาไง
ตกลงเอาเอาไง
เออ ต้องดูที่เงินดิอืม
เอาเมื่อกี้บอกว่าเองไม่เองเอาผัวเองไม่เอาเงิน
ก็เอาได้แต่ว่าวันนี้เงินร้อยเขาไม่ยอมเอาเอา
กูงงว่ะ เมื่อกี้เองบอกว่าเองเอาผัวไม่เอาเงิน
เอาหนูวะ
ทีนี้มึงต้องดูที่เงินอะไรอีก
เออ ก็ไม่เอาเลยไหมไม่เอา
ตกลงเอาไม่เอาอ่ะไม่งั้นคนอื่นก็เอานะ
ก็เอาไปสิคนใครจะเอามึงอ่ะเออ
อ้าว
อ้าวอ้าว
ใครจะ
เฮ้ยเหี้ย
อ้าว
มึงไม่มี
รู้ได้ไงว่าคนอื่นไม่เอา
เออ
เออ
เอาเอาก็เอาไปดิ
เฮีย
มีตังค์นะ
เฮีย
ไม่ได้
เออ
เอาไง
เขามีตังค์อ่ะมึงเอาปะล่ะ
กูมีแล้วกูไม่เอา
อันนี้เอาปะล่ะ
เออ เออ
เอาไม่ได้แต่ว่าวันนี้อะเมื่อวานยี่สิบบาทจะเอามาให้ทำไมไม่เอาหมายถึงว่าเงินร้อยหนึ่งก็ไม่เอา
ทองเนี่ยเอาไหม
ร้อยหนึ่งก็
เอาไป
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แล้ว
จะเอาทองหรือจะเอาผัวอ่ะ
ไม่เอาหัวไม่เอาเงิน
เออเอา อืมทำไมอ่ะ
ไม่เอาไผ
อืมแม่นอยู่นอแม่นบ่นอ
แมนมันต้องไป
แม่นบ่ล่ะ
ก็บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ดูดิ
เฮ้ย
นั่นรู้
ข่อยเก่งอยู่เด้อ
เก่งเก่งโลด
เออ
เย้
แล้วทำงานหยัง
เฮ้ย รู้จักตำรวจบ่
กูจัก
เอายังไงสมจิตเอาหรือไม่เอา
ไม่เอา
เหตุผลทำไมถึงไม่เอา
แล้วช่วยไปกินเหล้าไปทำไม
อะไรพูดอะไร
อ้าว
ว่าว่าว่าอย่างนี่นะ
เออ
บ่ได้ซื้อสมจิต
บ่ได้ชื่อสมจิตชื่อเยียนบ่
เออ
เออเออ
ว่าผู้ใดอะผู้ผู้ผู้ฝ่า
อ่ะ วันนี้มึงชื่อเหียแล้วบางวันมึงชื่อสมจิตสรุปมึงจะชื่ออะไรกันแน่วะ
สมจิต
เออ
มึงเอาเปล่า
ไม่เอา
เหียนัทเขาไม่เอาน่าเอาตังค์ให้คนไอ้คนนั้นไปเลยสองล้านไป
อ่าโอเคนะ
เออ
ตามใจนะ
เอาหรือไม่เอา
เอาไหมเอา
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ว่าดี
เอาพวกเจ้าดีกว่า
เอ้ยจะเอาเฮียนะทีนะให้สองล้านเลยนะ
ไม่เอาค่อยค่อยไม่เอา
อุ้ยทำไมสมจิตไม่อยากได้ตังค์เหรอ
เฮ้ยทำไมไม่ได้ตังค์เหรอไม่เอาตังค์เหรอ
ค่อยไม่อยู่
อ่ะเอาดิยี่สิบมา เอาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเอาเขาต้องไปเอาที่ที่น้ำก่อนใช่ไหมเออ
โอ้ต้องไปเอาในห้องน้ำก่อน
เอาห้องน้ำก่อนเฮียเอาไงเอาไง
ๆโอ้ ยสมจิต
เอาไง
เอามาเอาที่ดีๆเอาในห้องน้ำตาย
ไม่ได้เอาหลอดไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
เออ
ถูกไหมพี่เออแต่ไม่งั้นพวกมึงก็จะถึงเวลาก็หาลูกไม่เอาเนาะเออไม่
เอาโรงแรมได้ไหมก็ถาม
ไม่ได้มันไม่เอา มันบอกไม่เอาตัว ตัวค่อยไปข้างนอกแล้วก็
เออ
ถ้าเอาแล้วก็
บอกตอนไหนวะ
มึงไม่เอามึงจะไปรอเอาที่ไหนอะ
เออเออ
มึงไม่เห็นหน้ามึงแล้วอะมึงจะไปเอาที่ไหนอะ
อืม อืม
ไม่สมจิตขนาดในห้องน้ำเหรอ
ไม่ได้ มันไม่ยอมไปสักทีไม่ให้ไปสักที
เออเออ
แล้ววัน
แล้วมึงจะพาเขาไปเขาไปที่ไหนล่ะ
เออเอา
ซื้อรองเท้าก็มีเงินจ่ายเขาอีกข้างนึง
สมจิต จะพาเฮียนัทไปไหนล่ะ
ได้เดี๋ยวรอข้างนอกนี่กินยาก็ได้
อืม
ไป
ที่ไหนนะ
ฮะ
ไม่ไปหรอก
จะไปไหม
ไม่ได้ไปทีหลังไม่ได้
ในห้องน้ำได้ไหม
มันไม่เคยไปสักทีเลยขนาดเด็กมันยังไม่เคยเอาเป็นสักที
ไปมึงจูงมือเลย
ชอบ ชอบ ชอบที่ไหน
เออ
ก็วันนั้นพูดแล้วบอกแล้วไม่ได้หรอก
อืม
สมจิต
เจ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ้าก็ไม่ได้ใช่ไหม
สมจิตจูงมือไปเลยไป
ไม่เอามันไม่ไป
ไปมึงจูงยังอ่ะ
ลองดูสิลองดู
ไม่ได้มันมันได้แต่ตัวแต่ว่าเงินต้องได้ด้วย
เงินต้อง
เออ
อ้าว
เอาแหละ
เออเอา
บอกว่าเมื่อกี้ไม่เอาเงิน
เอาเงินอีกแล้ว
ถึงบ้านมันก็ต้อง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 ใช้ต้องใช้เงิน
ผมจะไปเต้นเต้นโชว์ดีกว่า
ไป
เต้นจิต
บอกเลย
เต้นโชว์ดีกว่าไป
บ้าแล้วเขาหาว่ากูบ้า
โอ้
เออเนี่ยหากูว่า
ยเดี๋ยวก็หาว่ากูบ้าอีก
เออ
สมจิตเอายังไง
ถามคนเอา
ต้องถามเขาด้วย
บอกนัด
เออ
ไม่เอาบังนัดซะด้วย
นัดลุงค่ะขอโทษขอโทษ
เออเออเออ
เฮ้ย
เออเออ
ไม่รู้จักลุง
อืม
ลุงจะเอาอยัางไงก็แค่นั้น เงินลุงก็มีเงินยากๆก็มี
เออ
อืม
วันนี้ค่อยต้องกลับบ้านค่อยเออดูวันที่ก่อนเนาะวันนี้วันที่อะไร
วันที่สาม
ที่สามอาทิตย์ที่สาม
ที่สามแต่ไม่ต้องบอกไม่ใช่จะมารับเอง
อืม อ้าว
ใครมารับอีกอะวันเนี้ย
อืม
ไม่ยังหาไม่ได้สักคนในห้องน้ำเป็นเหรียญบาทหรือว่าสองบาทยี่สิบบาทแล้วก็ถ้าเข้าไปเจอนี่มันไม่ได้เข้าตัวมีแล้วเข้าสู่ตัวนี้เลย
หาแดกแต่ในห้องน้ำเนาะ หากินในห้องน้ำปะ
ใช่
เป็นกระสือไงว่าหากินในห้องน้ำเนี่ย
แล้วคณะก็ไปได้แต่ว่ายังก็วนเวียนแต่พวกเจ้าอยู่เนี่ย
อืม
แล้วคนนี้เมื่อวานนี้ครูบอกว่าสี่สิบก็ไม่อยากรู้จักแล้วคนนี้นะ
อืม ไง
เอายังไงล่ะสมจิต
เอาไง
ไม่ได้ขายหมูนะ
เออ
จะไปไม่ไปเนี่ยไปไม่ไปแล้วนะ
ไปเปล่า
ไปไหน
ห้องน้ำมือ
ไปเยี่ยวมึงไม่ให้จ่ายตังค์อ่ะ
ไป
เออ
เออ
จ่ายตังค์
แล้วไปแล้วก็อายคนอีกขี้เกียจขี้เกียจ
อืม
สมจิตมึงอายคนเป็นเหรอ
อายคนเหรอ เออ
วันนั้นเห็นทำอะไรเขาอยู่กลางแจ้งหนุนนี้จะมาอายคน
งงว่ะ
ค่อยเอากันนะ
อืม
เอ้า เห็นอยู่นะ
เอาไม่ได้หรอก
เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะทำอะไรอ่ะ
อืม อืม อืม
ไอติมมายังห้องไหนอะจำไม่ได้
ห้องไหนจำไม่ได้
ปกติมึงเอาร่องไหนล่ะ
เอากับใครก็ได้แต่เขาไม่ใช่อย่างงี้ไอ้เหี้ยเคยใครจะมีตังค์สักคน
อืม
ไม่ปกติมึงเอาห้องไหน
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์มา
เออ
ยังไม่ได้เอาเลย
จ่ายตังค์มา
โอ้เอาแล้วมันก็เดินออกไป
เอาแล้วก็เดินออกมาไอ้เหี้ย
เอ้ย ไปไหน
ไปไหนแล้วมานั่งก่อน
ไปไหน
โอ้ยเอาไป
มานี่ก่อน
มานี่ก่อนเร็ว
สมจิต
มานี่ก่อน
สมจิต
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
แกเอาได้ไงมันสกปรกห้องน้ำแกก็
ผู้ใหญ่ปะ
เออ
จ่ายตังค์มา
เออจ่ายตังค์มา
ร้อยหนึ่งนะแกก็เข้าจะเข้าไปห้องน้ำ
อ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่งเอาเลยจ่ายร้อยหนึ่ง
ไป
อืม
เอาดีๆนะ
อ่ะดึง ดึงดึงเฮียนัทไปเลยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าย่าให้ร้อยหนึ่ง
เนี่ยมันก็ให้ มันแกล้งย้อนแต่เอาใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ไปห้องน้ำ
เอาอีหลีแหละเอาอีหลีแหละ
เออเออ
เอาอยู่หมองไหน
เอาห้องน้ำ
เออ
หมองไหน
แล้วลุงไปไม่เคลียร์ให้อ่ะ
อ่ะลูกปลาเคลียร์สิ
ลุงปลามันไม่เคลียร์ให้วะ
เฮียอะไรอ่ะ
เออ
เจ้าจะได้เป็นลูกเขยเจ้าได้เป็น
เป็นลูกเขยเป็นลูกเขย
เจ้าได้แต่เขาสะดวก
ฮะ
อย่าไปอย่าไปกินเหล้านะเอา
เออ เออทำไง เออ
มึงหอมแก้มกูหน่อยดิ
เออหอม
เอ้ยไม่ต้องเด้อ
กอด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 
ไปไป
ไปไหน
เออสี่กัน
เออ
ไปสี่กัน
ลุงหนูเดินไปก่อนในห้องน้ำ
เอาไปรอเลยไป
เออ ไปรอในห้องน้ำเออ
เออรอเรื่องแล้ว
ห้องไหนห้องไหน
ห้องสอง
ห้องสอง
มึงบอกเขาดิเขาไม่ได้ยิน
ห้องอาบห้องสอง
ห้องอาห้องสอง
บอกบอกบอกเขาดิว่าว่าไปไหน
อยู่ข้างหลังแล้วก็ค่อยเดินไปเข้ากัน
ทางทางไปไงทางไปไง
ห้องห้องไหนห้องไหน
เดินตามมาก่อน
ไม่ได้ก่อนทางมันไปยังไง
ไม่ไม่ป้าอย่ามาดิ
เฮ้ยก็จะเดินตามดิ
เดี๋ยวเขาไปไม่ถูกบอกเขาก่อนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปไม่
ห้องไหนห้อง
ทางไปไง
ถูก
ไหน
อธิบายก่อนยังไม่ถูก
มันจะว่างไหมอ่ะอ่อน
เอ
เราไปดูก่อนไปห้องไหนห้องที่ห้องไหน
หนูจะรอข้างหลัง
อาจารย์งงอย่าเพิ่งหก
เออรอยข้างหลังใช่ไหม
เพิ่งหกเอง
ข้างหลังห้องอาบห้องอาบ
เอออ๋อห้องอาบใช่ไหม
แล้วแล้วเขาจะตามมาทำไมอ่ะไปถ่ายรูปทำไมอะ
เดี๋ยว มันเดี๋ยวว่าเฮียนัทไปไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเคยเข้าบ้านเราที่ไหนเราเขาอยู่แค่หน้าบ้าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หลังบ้านเขายังไม่เคยไปเฮียนัทอ่ะเขาจะไปไปถูกไหม
ไปด้วยกันปะ
เออไปด้วยกันไป
ไม่เอาไปไปก่อนเลย
ไป
ไปไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย
ไป เฮ้ยใครจะเอาตัวเฮียนัทไปด้วย เขาไปไม่ถูก
บ้านจับมาดิ
ดึง ลุกขึ้นเลยสิพากันดึงเลย ได้เงินแล้วนี่
เอาตามลุงนัดเดี๋ยวไม่ใช่ตามค่อย
เออก็นั่นแหละไปไปหยิบก่อนอืม
หนูจะไปรอห้องน้ำไงเขาบอกไปรอห้องน้ำห้องสอง
อ่าโอเคห้องสองไปห้องสองซะด้วย
เออห้องสองนะ ฉันฉันก็ต้องตามไปแล้วสิเนี่ย
แสดงว่าใช้บริการบ่อยเนาะห้องสองเนาะ
เออ
ไอ้ปากก็ตีเอาเบอร์เลยอะพี่เอาหอยเลย
ฉันก็ต้องตามเธอแล้วสิทีนี้
จะมาแล้ว
เออฉันก็ต้องตามเธอเลยสิห้องน้ำเนี่ย มาห้องน้ำจริงๆซะด้วย
ตอนนี้ด่วนแล้วก็มา
ห้องเนี้ยเหรอห้องสองเนี่ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวตามพี่นัทมานะ โอเคนะ โอเค โอเค